สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ็กซ์ Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับบันทึกโจโจบทที่ สิบหก แล้วนะครับบันทึกโจโจบทนี้นะครับก็จะพูดถึงสแตนหลังความตายนะที่มีความแปลกประหลาดมากนะครับสแตนตัวนี้มีชื่อว่า Notorious นะครับหรือจะมีชื่อย่อเรียกสั้นๆก็ว่า Big ก็ได้นะสแตนตัวนี้นะว่าแปลกมากนะครับมันคือสแตนหลังความตายแฟนๆฮันเตอร์เนี่ยคงจะรู้จักเนนหลังความตายนะครับเนนที่ยังคงทำงานอยู่ได้ถึงแม้ว่าผู้ใช้เนนจะตายไปแล้ว เออ สแตนตัวนี้มันก็เช่นเดียวกันครับร่างต้นเนี่ยเมื่อตายไปแล้วนะสแตนมันก็จะยังทำงานอัตโนมัติแถมมันยังใกล้เคียงความเป็นอมตะด้วยนะครับฆ่าไม่ตายนะแถมยังทรงพลังเสียด้วย เรียกว่ารับมือยากเอาการเลยครับเอาละครับเรามาดูกันดีกว่าว่าสแตน Notorious นั้นคืออะไรและมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับพวกบูจาราตี้เนี่ยทั้งหมดก็เปลี่ยนไปใช้เครื่องบินในการเดินทางนะครับโดยให้อาบาคิโอเนี่ยเป็นคนขับเครื่องบินก็เรียกว่าใช้มูดดี้บูนะย้อนเวลาเป็นคนขับเครื่องบินก่อนหน้านี้ครับก่อนออกเดินทางนะครับมีศัตรูหนึ่งคนเนี่ยเดินตรงมาที่เครื่องบินนะเดินดุ่มๆมาเลยครับมิสตาเนี่ยพยายามที่จะเตือนให้หยุดนะไม่งั้นก็จะยิงซะแต่ศัตรูก็ไม่ฟังนะครับมันก็เดินเข้ามาแบบไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้นมิสตาไม่มีทางเลือกครับยิงไปที่ขานะเพื่อเตือนไปหนึ่งครั้งแต่ศัตรูเนี่ยมันก็เริ่มโจมตีสวนทันที มิสตาจึงเปิดฉากยิงใส่ศัตรูเป็นชุดเลยครับทำให้ศัตรูเนี่ย ล้มลงไปแล้วก็ตายทันทีโดนยิงเข้าไปขนาดนี้ครับไม่เหลือต่อมานะครับโจลูโน่ก็เข้าไปตรวจสอบศพนะว่าศัตรูตัวนี้ตายจริงหรือเปล่าพอตรวจสอบดูแล้วนะครับก็พบว่าไม่มีคลื่นสัญญาณของสิ่งมีชีวิตนั่นเท่ากับว่าศัตรูตัวนี้ได้ตายลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่โจลูโน่ก็คิดว่ามันแปลกๆอยู่นะที่ศัตรูมันตายง่ายไปนะเมื่อปลอดภัยแล้วทั้งหมดก็เริ่มออกเดินทางด้วยเครื่องบินครับต่อมาครับบนเครื่องบินก็เริ่มจะเกิดเรื่องแปลกๆขึ้นเนาะโจลูโน่เนี่ยเริ่มรู้สึกผิดปกตินะจึงให้มิสตาเนี่ยให้เตรียมตัวเอาไว้ โจลูโน่ก็ค่อยๆเปิดตู้เย็นออกมานะครับแต่ก็ไม่พบอะไรเลยนะแต่พอสังเกตดีๆในตู้เย็นมันกลับมีนิ้วมืออยู่ครับเป็นเศษนิ้วมือมิสตาก็ตกใจนะว่าใครเล่นพิเรนเอาชิ้นเนื้อเศษนิ้วมือมาไว้ในตู้เย็นและอยู่ๆเศษนิ้วมือเนี่ยมันก็เพิ่มจำนวนขึ้นมาเองด้วยนะครับต่อมาพวกบูจาราตี้จึงเข้ามาดูนะแล้วก็แปลกใจกันเป็นอย่างมากว่ามันคืออะไรโจโรโน่ก็เริ่มตรวจสอบนะครับพบว่าเศษนิ้วมือเนี่ยก็เป็นเพียงแค่กระดูกธรรมดาธรรมดานะไม่มีคลื่นชีวิตหรือปฏิกิริยาใดๆแต่เพื่อความสบายใจนะครับบูจาราตี้จึงใช้ sticky finger นะเปิดซิปทิ้งตู้เย็นเนี่ยไปพร้อมกับนิ้วมือ ออกจากเครื่องบินไปเลยครับต่อมานะครับโจลูโน่เนี่ยก็เริ่มสังเกตเห็นข้อความที่เขียนบนผนังเครื่องบินเนี่ยเต็มไปหมดเลย ไม่ต่างจากห้องน้ำสาธารณะเลยนะโจลูโน่ก็เริ่มแปลกใจนะว่าบนเครื่องบินเนี่ยแต่ทำไมกลับมีคนมาเขียนผนังเลอะเทอะแบบนี้พอดูดีๆที่มือของโจลูโน่เนี่ยมีปากกาติดอยู่นะแต่มันไม่ใช่แค่ปากกาครับมองดูดีๆนั้นมันมี ก้อนเนื้อที่เป็นเหมือนมือนะติดอยู่กับมือของโจโรโน่แล้วก็ถือปากกานะครับและไอ้ก้อนเนื้อมือนี่แหละครับที่เป็นตัวการนะเขียนผนังเครื่องบินเลอะเทอะไปหมดก้อนเนื้อชิ้นนี้คือชิ้นเนื้อของศัตรูที่ตายไปแล้วนะครับมันกำลังกัดกินมือของโจโรโน่อยู่ด้วยโจโรโน่ก็ตกใจมากนะพยายามที่จะตัดมือทิ้งแต่ก็ทำไม่ได้นะเพราะว่ามือของสแตนนั้นก็โดนกินไปด้วยครับคนอื่นๆเนี่ยเริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกตินะมิสตาตัดสินใจยิงไปที่มือของโจโรโน่จนขาดครับทั้งหมดเริ่มตกใจว่ามันคืออะไรกันแน่แน่นอนว่าถ้าเป็นสแตนของศัตรูนะร่างต้นก็น่าจะต้องอยู่บนเครื่องบินด้วยนะหรือจะเป็นสแตนที่ควบคุมระยะไกลแล้วมันขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะโจโรโน่บอกว่าร่างต้นมันตายไปแล้วนะบนลานบินนั่นแหละร่างต้นเนี่ยมันจงใจเดินเข้ามานะครับเพื่อให้พวกเราเนี่ยสังหารมันเพื่อทำให้สแตนทำงานแบบอัตโนมัติต่อมานะครับมิสตาก็เริ่มออกอาการบาดเจ็บนะพอสังเกตดูดีๆแล้วนะครับสแตนของมิสตาเนี่ยที่นั่งกระสุนที่ยิงออกไปเนี่ยโดนสแตนของศัตรูตัวนี้มันกินไปถึงสี่ตัวเลยนะมิสตาบอกว่าศัตรูคราวนี้มันว่องไวมากครับจังหวะที่ยิงใส่เนี่ยมันก็จัดการสแตนของเขาไปได้ถึงสี่ตัวเลยทีเดียวอย่าประมาทเด็ดขาดนารัญชาก็ไม่ฟังนะครับใช้แอโรสมิธโจมตีไปที่ชิ้นเนื้อทันทีแต่ชิ้นเนื้อตัวนี้นะครับมันจัดการกระสุนของแอโรสมิธได้หมดเลยนะแถมพุ่งใส่แอโรสมิธที่บินด้วยความไวได้ด้วยนะและที่น่าตกใจไปกว่านั้นนะครับความไวของมันเนี่ยไวกว่าแอโรสมิธอีกครับมันสามารถจับแอโรสมิธมากินได้ด้วยนั่นทำให้นารัญชาก็บาดเจ็บไปอีกคนหนึ่งครับบูจาราตี้เห็นท่าไม่ดีนะสั่งให้ทิสไปหลบในห้องแต่งตัวทิสที่กำลังวิ่งไปที่ห้องแต่งตัวก็โดนสแตนพุ่งเข้าใส่ด้วยความไวเหมือนกันโจโรโน่ก็เริ่มวิเคราะห์นะครับว่าสแตนตัวนี้มันทำไมถึงโจมตีทิสแล้วก็เริ่มเข้าใจนะครับโจโรโน่จึงเริ่มต่อยลมด้วยความไวทำให้สแตนตัวนี้มันหันกลับมาพุ่งเข้าใส่แขนของโจโรโน่ที่ต่อยลมอยู่ครับโจโรโน่บอกว่าเข้าใจละมันโจมตีสิ่งที่เคลื่อนไหวครับสิ่งไหนเคลื่อนไหวไวกว่าเนี่ยมันก็จะโจมตีสิ่งนั้นก่อนครับโจโรโน่จึงใช้แขนข้างที่มีสแตนของศัตรูเนี่ยติดอยู่นะต่อยทะลุกระจกเครื่องบินออกไปนะโจโรโน่บอกว่าจำเป็นต้องตัดแขนไปพร้อมกับสแตนตัวนี้เพราะว่ามันค่อนข้างไร้เทียมทานทีเดียวและหาทางกำจัดมันได้ยากนี่น่าจะเป็นวิธีเดียวที่จะกำจัดมันออกจากเครื่องบินบูจาราตี้ก็รีบห้ามนะครับเพราะว่าตอนนี้โจโรโน่เหลือแขนเพียงข้างเดียวเท่านั้น ถ้าตัดแขนข้างนี้ออกไปอีกใครจะรักษาแขนให้นายล่ะ Go Experience ของโจโรโน่หรือการให้ชีวิตนะครับของสแตนโจโรโน่เนี่ยจำเป็นต้องใช้มือสัมผัสนะครับจะจับหรือจะต่อยก็ได้นะมันก็เหมือนกับ Sticky Finger ของบูจาราตี้นั่นแหละครับถ้าโจโรโน่เสียมือไปทั้งสองข้างเนี่ยนั่นเท่ากับว่าสมาชิกคนอื่นๆก็หมดสิทธิ์คืนสภาพไปด้วยนะเออแต่โจโรโน่ก็ตัดสินใจนะครับตัดมือตัวเองทิ้งกับกระจกหน้าต่างของเครื่องบินทันทีทำให้โจโรโน่เสียมือไปทั้งสองข้างครับเพิ่งออกเดินทางมาตอนนี้สมาชิกบาดเจ็บหนักไปถึงสามคนแล้วครับกับสแตนหลังความตายตัวนี้นับเป็นความเสียหายที่รุนแรงทีเดียวต่อมานะครับบูจาราตี้ก็พาคนเจ็บทั้งหมดเนี่ยไปนอนพักในห้องกุญแจในเต่าครับ และบูจาราตี้ก็ไปบอกเรื่องราวทั้งหมดนะครับเล่าให้กับอาบาคิโอที่ขับเครื่องบินอยู่เนาะปล่อยให้ทิสเนี่ยนั่งอยู่คนเดียวนะทิสก็เริ่มที่จะสังเกตเห็นอะไรแปลกๆที่ปีกเครื่องบินนะครับแต่พอมองดูดีๆแล้วก็ไม่พบอะไรนะในระหว่างนั้นเองนะครับสแตนจอมตื้อนะครับมันก็พุ่งมาแปะที่กระจกด้านนอก มันไม่ยอมไปไหนนะมันดื้อด้านมากเลยครับตอนที่โจโรโน่ตัดมือทิ้งไปพร้อมกับสแตนตัวเนี้ยแน่นอนว่ามันก็ไล่ตามเครื่องบินที่บินด้วยความไวกลับมาครับต่อมานะครับสแตนมันก็ลอดเข้ามาทางหน้าต่างที่แตกนะทำให้ตอนนี้ทิสตกที่นั่งลำบากแล้วครับต้องเผชิญหน้ากับสแตนตัวต่อตัวเลยทิสนั้นพยายามที่จะหนีไปซ่อนแต่ก็ขยับตัวไม่ได้ตอนนี้เพราะขยับนิดเดียวเนี่ยมันจะพุ่งโจมตีทันทีนะครับต่อมานะครับสแตนของศัตรูตัวนี้มันเคลื่อนที่ไปหาเข็มกัดของโจโรโน่ที่ตกอยู่ครับพอมองดูดีๆเนี่ยเข็มกัดมันกำลังขยับอยู่แบบช้าๆเหมือนกันเนาะนั่นเพราะว่าโจโรโน่เนี่ยมอบชีวิตให้กับเข็มกัดเปลี่ยนเป็นมือนะก่อนที่จะตัดมือตัวเองทิ้งไปเรียกว่าสร้างอะไหล่ทิ้งไว้รอก่อนแล้วแต่ตัวเองนั้นก็สลบไปก่อนที่จะบอกเรื่องนี้กับคนอื่นครับณตอนนี้ทิสรู้ทันทีเลยว่าเข็มกัดนี้สำคัญมากครับเพราะถ้าต่อมือให้โจโรโน่ได้เนี่ยก็จะรักษาคนอื่นได้ด้วยเพราะฉะนั้นทิสจะต้องรักษาเข็มกัดนี้ให้ได้นะประเด็นก็คือสภาพของทิสในตอนนี้จะคุ้มกันเข็มกัดมือนี้ได้อย่างไรล่ะเออสิ่งที่ทำได้ตอนนี้นะครับทิสก็ค่อยๆขยับไปหาเข็มกัดทีละนิดละนิดนะแต่ก็โดนสแตนเนี่ยจับขาเอาไว้นะครับเพราะว่ารองเท้าของทิสเนี่ยมันเปียกน้ำและหยดน้ำเนี่ยมันทำให้สแตนรับรู้แล้วก็โจมตีทันทีสแตนตัวนี้มันรัดข้อเท้าของทิสแรงขึ้นเรื่อยๆครับในระหว่างที่ทิสคิดว่าตัวเองคงไม่รอดแน่แล้วนะก็ร้องตะโกนเรียกบูจาราตี้นะครับแต่ทันใดนั้นเองรองเท้าก็อ่อนนุ่มนะแล้วก็หลุดจากเท้าไปสแตนมันก็โจมตีรองเท้าทิสต่อไปนะครับต่อมามีสแตนโผล่ออกมาข้างๆทิสนะครับแล้วก็บอกกับทิสให้หยิบเข็มกัดขึ้นมา ทั้งสองก็เริ่มพูดคุยกันนะทำให้รู้ว่าสแตนตัวนี้ คือสแตนของทิสที่โผล่มาครับเธอมีชื่อว่าสไปเกิลนะความสามารถของสแตนสไปเกิลเนี่ยก็ทำให้วัตถุอ่อนนุ่มได้นั่นเองเมื่อวางแผนกันเสร็จเนี่ยทิสก็วิ่งไปเก็บเข็มกัดด้วยความไวครับแน่นอนว่าสแตนมันพุ่งโจมตีด้วยความไวเช่นกันต่อมาเก้าอี้ที่ทิสจับเนี่ยมันก็อ่อนนุ่มแล้วก็รับการโจมตีของสแตนเอาไว้ได้สแตนของสตูตัวนี้ที่โจมตีเก้าอี้ที่อ่อนนุ่มก็โดนดีดตัวกลับไปนะครับไปกระแทกกับผนังเครื่องบินนะครับก็ทำให้บาดเจ็บไปส่วนหนึ่งต่อมาทิสก็รีบวิ่งไปที่ห้องเก็บของเพื่อซ่อนตัวสแตนก็ยังพุ่งโจมตีด้วยความไวเหมือนเดิมแต่ทิสนั้นเปลี่ยนประตูให้อ่อนนุ่มนะครับรับการโจมตีเอาไว้ได้แต่สแตนตัวนี้มันก็ไม่ยอมแพ้นะมันพยายามที่จะเล็ดลอดเข้ามาให้ได้นะครับ จนในที่สุดเนี่ยมันก็เล็ดลอดเข้ามาในห้องเก็บของได้ก่อนที่มันจะโจมตีทิสเนี่ยมันก็หันไปโจมตีนาฬิกาตั้งโต๊ะเพราะนาฬิกาเนี่ยมันมีเข็มวินาทีที่เดินอยู่ช้าๆครับไปเกิลเนี่ยเปลี่ยนนาฬิกาตั้งโต๊ะนี้ให้อ่อนนุ่มนะครับทำให้รับการโจมตีได้แบบว่าไม่พังไปง่ายๆอ่ะโจมตีไปมันก็เด้งกลับโจมตีไปมันก็เด้งกลับอยู่อย่างเงี้ยครับและต่อมาสไปเกิลเนี่ย ก็ใช้ที่แขวนเสื้อนะครับที่เป็นเหล็กยาวๆเนี่ย แทงไปที่ก้อนเนื้อสแตนของศัตรูแบบช้าๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆขยี้มันจนแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย จนมันระเหยหายไปในที่สุดเลยนะครับทิสที่คิดว่ากำจัดสแตนได้แล้วเนี่ยก็มานั่งพักหายใจหายคอกันแป๊บหนึ่งต่อมานะครับเครื่องยนต์ก็เริ่มที่จะส่งเสียงแปลกๆนะบูจาราตี้ก็เลยออกมาจากห้องคนขับเพื่อที่จะไปดูเครื่องยนต์สักหน่อยก็เจอทิสเนี่ยนั่งอยู่ครับ บูจาราตี้นั้นตกใจมากนะทิสที่กำลังจะบอกกับบูจาราตี้เรื่องมือของโจโรโน่ครับแต่บูจาราตี้ก็ตะโกนบอกทิสเนี่ยว่าอย่าขยับและให้เดินมาทางนี้แบบช้าๆอาบาคิโอที่ขับเครื่องบินอยู่เนี่ยก็แจ้งว่าตอนนี้เครื่องมันกำลังตกลงอย่างช้าๆเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะตอนนี้แต่เท่าที่บอกได้ก็คือเครื่องมันกำลังจะตกเรื่องของเรื่องเนี่ยสแตนของศัตรูตัวนี้มันยังไม่ตายนะครับแถมมันยังไปกินเครื่องยนต์จนตัวมันใหญ่มากนะครับใหญ่จนแบบว่าคับเครื่องบินเลยอะไอเศษชิ้นเนื้อเนี่ยชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยมันน่าจะเล็ดลอดไปครับแล้วก็ไปกินเครื่องยนต์ที่ติดอยู่กับห้องเก็บของครับสแตนตัวนี้เมื่อมันได้กินพลังงานเนี่ยมันจะขยายตัวใหญ่ขึ้นนะและสาเหตุที่ว่ามานั้นก็ทำให้เครื่องบินที่กำลังบินอยู่นี้กำลังดิ่งลงเหวนั่นเองบูจาราตี้เนี่ยสั่งให้อาบาคิโอลงจอดฉุกเฉินในทะเลนะ ทำได้หรือไม่ได้เนี่ยไม่รู้นะแต่ให้พยายามลงจอดให้ได้ไม่อย่างนั้นเราจะตายกันหมดบูจาราตี้ก็ได้แต่คิดว่าต่อให้ลงจอดได้เนี่ยแต่จะทำยังไงต่อล่ะสแตนตัวนี้มันค่อนข้างไร้เทียมทานนะครับยังคิดวิธีที่จะกำจัดมันไม่ได้เลย แถมร่างต้นมันก็ตายไปแล้วด้วยนะต่อมานะครับบูจาราตี้ก็บอกให้ทิสค่อยๆเดินมาหาเขาช้าๆแต่ทิสนั้นตัดสินใจวิ่งไปหาบูจาราตี้ด้วยความไวนะครับแน่นอนว่าสแตนก็พุ่งโจมตีมาทางทิสทันที บูจาราตี้ตกใจมากนะตะโกนบอกทิสทำอะไรแบบนี้เดี๋ยวก็ตายกันหมดหรอกทั้งหมดก็เข้ามาที่ห้องนักบินนะครับทิสเปลี่ยนห้องนักบินให้อ่อนนุ่มทำให้สแตนเนี่ยโจมตีเข้ามาไม่ได้นะครับต่อมาทิสก็โจมตีไปที่เครื่องบินนะครับเพื่อแยกห้องนักบินออกจากตัวเครื่องเครื่องบินก็แยกออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนห้องนักบินที่อ่อนนุ่มเนี่ยเหมือนร่มชูชีพนะก็ค่อยๆล่อนลงมาช้าๆนะครับโดยมีทิสบูจาราตี้แล้วก็อาบัคคิโอที่ถือเต่านะอยู่ภายในส่วนท้ายเครื่องบินเนี่ยที่กำลังตกมาด้วยความไวเนี่ยสแตนมันก็เลยโจมตีอยู่กับส่วนท้ายเครื่องบินนั่นเอง ต่อมานะครับส่วนท้ายเครื่องบินก็ระเบิดแล้วก็ตกลงสู่ทะเลพร้อมกับสแตนที่ไร้เทียมทานของศัตรูตัวนี้ไปด้วยเนาะพวกบูจาราตี้ก็ค่อยๆล่อนลงมาอย่างช้าๆนะครับยังไม่จบนะครับมันมีเศษชิ้นส่วนหนึ่งนะครับที่ยังตามมาอยู่บนหัวของอาบาคิโอ บูจาราตี้เนี่ยตัดสินใจทำแบบโจโรโน่นะยอมสละแขนตัวเองนะครับต่อยลมเพื่อให้สแตนเนี่ยมาเกาะที่แขนนะแล้วก็จะใช้ sticky finger ตัดแขนทิ้งไปเหมือนกันอาบาคิโอรีบห้ามนะครับเพราะว่าถ้าทำแบบนั้นจะหมดสิทธิ์คืนสภาพเหมือนโจโรโน่เลยนะแต่ทิสก็ทำการตัดแขนบูจาราตี้ทิ้งทันทีเหมือนพร้อมกับบอกว่าไม่มีใครหมดสิทธิ์คืนสภาพหรอกเพราะความสามารถ Go Experience ของโจโรโน่เนี่ยยังอยู่ดีมีสุขนะครับพร้อมกับโชว์เข็มกลัดมือที่ตัวเองนั้นยังรักษาเอาไว้ได้พวกบูจาราตี้ก็ตกใจนะว่าเธอไปเอามือนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่นั่นทำให้สมาชิกทั้งหมดก็รอดพ้นจากสแตนหลังความตายตัวนี้มาได้นะครับสแตนตัวนี้มันมีชื่อว่า Notorious นะครับหรือจะเรียกมันเป็นชื่อย่อว่า Big ก็ได้เช่นกันส่วนร่างต้นเนี่ยไม่ทราบชื่อนะ ร่างต้นนั้นตายไปแล้วด้วยนะครับเป็นสแตนที่ไร้เทียมทานนะครับฆ่าไม่ตายนะณปัจจุบันมันก็ยังไม่ตายนะครับมันยังไล่โจมตีคลื่นทะเลละอองน้ำอยู่ในทะเลเนี่ยตราบชั่วนิรันดร์เลยนะบางครั้งเนี่ยมันก็โผล่มาโจมตีเรือที่แล่นด้วยความไวกว่าคลื่นทะเลครับ จนชาวประมงแถวนั้นเริ่มหวาดกลัวน่านน้ำนี้นะครับและยังขนานนามตั้งชื่อทะเลแถบนี้ว่ากระเพาะของทีริเนียด้วยเออเอาละครับจะจบไปแล้วนะสำหรับบันทึกโจโจบทนี้นะนับว่าเป็นสแตนที่กำจัดได้ยากมากๆเลยนะครับแถมณปัจจุบันก็ยังกำจัดมันไม่ได้ด้วยซ้ำนะแต่ก็ดีนะที่มันตกไปอยู่บนทะเลนะมันก็โจมตีคลื่นทะเลโจมตีสิ่งมีชีวิตในทะเลต่อไปอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะว่าจะกำจัดมันยังไงด้วยส่วนเพื่อนๆที่ชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะอยากให้ทำต่อหรือยังติดตามกันอยู่เนี่ยก็บอกกันหน่อยแล้วกันสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ